เป็นสวัสดิการพื้นฐานของไทยยังไงบ้าง
ครับ ขอบคุณครับ จริงๆงานฌาปนกิจสงเคราะห์มีอยู่สองรูปแบบรูปแบบที่ภาคประชาชนทำเอง เราเรียกว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ รูปแบบที่ส่วนราชการหรือองค์การของรัฐทำเนี่ยเราเรียกว่าการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐ แต่ทั้งสองรูปแบบเนี่ยวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือว่าให้ประชาชนที่ตกลงมาเป็นสมาชิกสมาคมเนี่ย ช่วยเหลือกันเองในการจัดการศพหรือจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวอันนี้เป็นหลักประกันความมั่นคงของครอบครัวในกรณีที่สมาชิกของครอบครัวที่เป็นสมาชิกขององค์กรเนี้ย ท่านใดท่านหนึ่งถึงแก่ความตายแล้วจะได้ไม่ต้องมี ความกังวลถึงการดูแลจัดการศพในภายหลังการตายเกิดขึ้นสมาชิกในครอบครัวก็จะ ไม่ลำบากในการดูแลเรื่องการจัดการศพอันนี้จะยกระดับอย่างไรบ้างนี่ก็คือว่าต้องต้องขอบคุณทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ที่เปรียบเสมือนการรื้อเรื่องนี้ขึ้นมา จะได้ทำให้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์และการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐ ได้เห็นว่า นายทะเบียนกลางเนี่ยหรือกระทรวงพมเนี่ย เราไม่ได้ลืมพวกท่าน เรายังคิดถึงอยู่เราสร้างเกณฑ์มาตรฐานในการประเมินเพื่อยกระดับให้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ทั้ง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งและการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐอีก แปดสิบ แห่งเนี่ยได้มีความมั่นคงเข้มแข็ง และสามารถทำงานใน ภารกิจในการดูแลพี่น้องประชาชนในการจัด ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันในการจัดการศพหรือจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวเนี่ยให้เกิดผลที่แท้จริง และเป็นหลักประกัน คล้ายๆประกันชีวิตแต่ประกันชีวิตในกิจการที่ภาคประชาชนทำกันเอง ดูแลกันเองออกเงินช่วยเหลือกันในการจัดการศพและจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวกันเองโดยรัฐบาลแทบจะไม่ได้ใช้งบประมาณไปหนุนเสริมในเรื่องนี้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความ เข้มแข็งที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างภาค ประชาชนภาคประชาสังคมและก็ภาครัฐที่มีนายทะเบียนกลางคืออธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นคนคอยหนุนเสริมแล้วก็ประสานการทำงานกับนายทะเบียนประจำท้องที่หรือท้องถิ่นก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเทศมนตรีในแต่ละพื้นที่ที่มีสมาคมตั้งอยู่อันนี้ก็คือหลักประกันความมั่นคงอย่างหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็คือว่าเราไม่ได้ลืมเราถือว่าสมาคมและการฌาปนกิจสงเคราะห์ยังเป็นครอบครัวของ กิจการฌาปนกิจสงเคราะห์ที่อยู่ในความดูแลของนายทะเบียน กลางโดยอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่คือนโยบายของท่านรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่าที่ต้องการให้เห็นว่าพมใกล้คุณ เราลืมใครไม่ได้ เราลืมการฌาปนกิจสงเคราะห์ไม่ได้เราลืมสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ไม่ได้จึงได้มีงานวันนี้ขึ้นมาเป็นการประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติการทำงานที่เข้มแข็ง และประโยชน์ที่ประชาชนได้รับก็คือว่าเมื่อประชาชนที่เป็นสมาชิกถึงแก่ความตาย มีเงินเป็นหลักประกันในการดูแลครอบครัวดูแลเรื่องการจัดการศพครับ
มีนโยบายในการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ความสำคัญของการฌาปนกิจ
อันนี้เป็นเรื่องข้อท้าทายอย่างที่ชื่องานที่ทางกรมกิจการสตรีและครอบครัวตั้งขึ้นว่า ถ้าเราดูสมาชิก การฌาปนกิจสงเคราะห์หรือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยอาจจะเฉลี่ยอายุแล้วเนี่ยน่าจะระดับวัยกลางคนขึ้นไปก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งที่นายทะเบียนกลางและนายทะเบียนท้องที่แล้วก็สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์หรือการ ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้ทำความเข้าใจได้ประชาสัมพันธ์ ได้เชิญชวน พี่น้องประชาชนที่เป็นน้องๆคนทำงานคนรุ่นใหม่ ได้เข้ามาเป็นสมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แต่ถ้าการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐเนี่ยอันนี้น้องๆที่เป็นข้าราชการหรือบุคลากรในภาครัฐก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกการฌาปนกิจภาครัฐได้อยู่แล้วนับแต่วันที่เข้ารับราชการหรือทำหน้าที่ในองค์กรนั้นๆครับ
ในเรื่องของระบบการตรวจ